เครื่องV Exercise เนี่ยครับผมในการ ที่เราประดิษฐ์ขึ้นมานะครับผม จะมุ่งเน้นนะครับ เป็นการส่งเสริมสุขภาพนะครับ ตั้งแต่วัยเด็กนะครับ จนถึงวัยสูงอายุนะครับผมโดยเน้นไปที่ การ กางของ เส้นเอ็นของกล้ามเนื้อ การกระชับสัดส่วนของ กล้ามเนื้อนะครับ จะเป็นแขนหลังนะครับผม วัสดุอุปกรณ์ของเรานะครับ ในการที่ประดิษฐ์นะครับผม จะใช้นะครับวัสดุนะครับซึ่งเราหาได้ง่ายมากครับผม มีตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ สามารถที่เราประดิษฐ์ขึ้นมานะครับผมซึ่งมีราคาถูกนะครับผม สามารถประดิษฐ์ได้ง่ายสบายนะครับผม ประโยชน์ที่ได้รับนะครับผมจะเป็นการฝึกสมรรถภาพนะครับทางกล้ามเนื้อนะครับ ให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ และผู้สูงอายุนะครับผม ตัว V Exercise เนี่ยครับจะเป็นการสนับสนุน ในการส่วนร่วมของ ด้านสังคมนะครับ ชุมชนนะครับผม เดี๋ยวจะมีการสาธิตนะครับให้ดูนะครับผม สำหรับ ขั้นแรกก็คือถ้าเป็นผู้สูงอายุขึ้นมาหน่อยนะครับผมในการออกกำลังกายของเรานะครับ จะมีการที่ยืดหยุ่นขึ้นมานะครับผมจะไม่มีความต้านที่มาก จะเป็นความต้านที่น้อยนะครับผม จะเป็นการกลางนะครับ เป็นการยืดออกนะครับในลักษณะที่เบานะครับผม แต่ถ้าสมมติ จะเป็นผู้ ที่มีความแข็งแรงขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มความหนักก็คือจากที่ยาง1เส้นนะครับผมแล้วก็เพิ่มเป็น2เส้นนะครับ เป็นการเพิ่มความหนักเข้ามานะครับผม ถูกต้องครับ เป็นการเพิ่มความหนักเข้ามานะครับผม ในการเล่นของแต่ละครั้งนะครับเราก็จะประยุกต์มาจาก weight training นะครับผมในการเล่นก็จะเป็นการกระชับสัดส่วนนะครับ ก็คือ ตั้ง15 ครั้งนะครับขึ้นไปนะครับผมวัตถุประสงค์ของเรานะครับ เพื่อนะครับสร้างสมรรถภาพให้กับชุมชนทั่วไปนะครับ ผู้สูงอายุนะครับเหมาะกับการออกกำลังกายนะครับ ในการต่อยอดของเรานะครับผมการต่อยอดของเราก็คือ สามารถ นำประดิษฐ์ก็คือ นำสิ่งจากท่อ PVC เนี่ยครับ อาจจะดัดแปลงให้เพิ่มความแข็งแรงเข้ามาก็คืออาจจะเป็นเหล็กหรือ เป็นอลูมิเนียมนะครับ และจากที่ยางยืดของเราอาจจะเป็นสปริงที่เพิ่มความแข็งแรงขึ้นมานะครับ อาจจะไปประยุกต์ใช้นะครับ ให้กับ ผู้นำออกกำลังกายนะครับ อาจจะไปสอนในการเข้าคลาสหรือเช่น body pump นะครับผมอาจจะมีบาร์เบลนะครับ แล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาก็เป็น V exercise นะครับผม